สวัสดีค่ะ เรามาบวชนาคกันนะคะ วันนี้วันที่ 12 เมษายน ปี 2567 นะคะ เป็นบวชนาคหมู่ของวัดพระชีบัวแก้ว บ้านเสกกอง ตำบลหนองใหญ่ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะคะ แล้วก็มาจับจองที่นั่งก็จะบวชพร้อมกันหมดทั้งพระทั้งเณรนะคะ เณร60 กว่ารูปแล้วก็มีพระด้วยนะคะ พระประมาณ 8 นะคะ จะเริ่มปลงผมทำพิธีก็ประมาณ 9 โมงนะคะ ตอนนี้ทำพิธีขอขมากรรมกับพ่อแม่ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นแม่แท้ๆกับคุณพ่อนะคะ ทำพิธีพร้อมกันนะคะ ก็จะมีเก้าอี้นั่งรอบโบสถ์นะคะ จะทำพิธีพร้อมเพรียงกันนะคะ ประเพณีตามท้องถิ่นนะคะ ที่นี่จะเป็นคล้ายๆเชื้อสายเขมรกับเชื้อสายหมู่บ้านลาวก็มีนะคะ ผสมกัน วัดนี้เป็นวัดที่เก่าแก่มากนะคะ ในอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะคะ มีอายุราวๆประมาณ 1347 ปีนะคะ สร้างประมาณพ.ศ. 1220 นะคะ เดี๋ยวจะรอพิธีขอขมากรรมแล้วก็ให้พระอาจารย์มาขีบผมนะคะ ก็พระอาจารย์กำลังทำพิธีนะคะ กำลังขีบผมนะคะ ก็จะวนรอบโบสถ์เลยค่ะ
ลูกเอาใจว่ามาใช้ว่าจะได้ยศองค์บูมาโก ดูรอที่บ้านเลยจอ
ก็ นั่งเก้าอี้น่ะ
พระขีบผมเสร็จแล้วก็จะให้คุณพ่อเป็นคนขีบคนต่อไปนะคะ ให้คุณพ่อกับคุณแม่ก่อนค่ะ แล้วก็จะเป็นญาติพี่น้องเป็นป้าเป็นอานะคะ เพื่อนฝูง ก็มาขีบกันได้ค่ะ จะให้ขีบให้ครบกันหมดทุกคนก่อนเสร็จแล้วก็ จะใช้ปัตเตอร์เลียน ไถอีกรอบนึงนะคะ เพื่อจะว่า ให้พระท่านใช้มีดโกนโกนอีกรอบนึงค่ะ เวลานั่นจะได้ไม่บาดหนังศีรษะเรานะคะ อันนี้ก็เป็นหลานอีกคนนะคะที่บวชเณรค่ะ รอพี่ป้านาอามาขลิบผมให้ครบทุกคนก่อนนะคะ สามพี่น้องนะคะ พี่สาวเป็นคนขลิบค่ะ น้องผู้ชายเป็น คนเล็กนะคะ หลังจากญาติพี่น้องขลิบผมกันครบหมดทุกคนแล้วก็ให้พระอาจารย์มาโกนผมให้นะคะ ตอนนี้เป็นพิธีช่วงบ่ายนะคะของวันที่ 12 จะมีพิธี สู่ขวัญนาคนะคะ เนื่องจากมีคนบวชเยอะนะคะ ก็ญาติโยมก็เยอะด้วยค่ะ ก็มาทำพิธีตรงใต้ต้นไม้นะคะ จะมี ทำขึงสแลมขึงอะไรกันแดดกัน ลมไว้นะคะ ร่มรื่นนะคะ มีแต่ต้นไม้ค่ะ
หน่วยใหญ่ตา สมเจยมวยประพิธี
ปีนี้น่าจะเป็นรุ่นที่2นะคะ เป็นปีที่2ที่จัดบวชนาคหมู่นะคะ
ទីសូមជើញមកตัวอย่างអើយตัวแทนวันที่ใบนี้มันจัด ទីแทนในบ้านใบใหญ่ก็ได้
เป็นครั้งแรกนะคะที่มาฟัง
ไอ้นาตึกบ้านบาดคอ
เขาเรียกว่าทำขวัญนาคแบบ
เราเรียกเจอ
ฉบับเขมรนะคะ
บอลปีแขก ขอตัวแทนประมาณ
จริงๆแล้วก็คล้ายๆกันกับภาคอื่นนะคะ เพราะว่า แค่เปลี่ยนภาษาบางคำก็อาจจะเป็นภาษาเขมร คำสวดอะไรที่ว่าตอนที่ทำสู่ขวัญนะคะ
ตุยแมงมุมคลายยุ่มรำปู เนี่ยก็เนื้อ จึงบานเกิดโม เจียปูนปรอ เนียนเวียสนาปวงตนองโลกา กุรินสองกุล เมียดาใบดา นองเปรียศาสนา ละ ปตาย โอ้ยคำเรียนเปรียโสตระโหดเปรียวินัย อภิเทมติดไกร กระพวงกระพวงบำพอด โอ้ยเมียนเซลสมาธิอันดัลไตร เยสกสารงำเยียดโอ้ยบานจับเยยสบังไตรจีวรเต้า พอง เอ้ย
ใกล้เสร็จแล้วนะคะ คือ จะมีวน ถือเทียนถือดอกไม้นะคะ ถือขัน เวียนนะคะ เดินเวียนประมาณ น่าจะ 19 รอบค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดินวนรอบบายศรีนะคะ นาคก็จะนั่งตรงกลางใกล้กับบายศรีนะคะ ดนตรีนี้เป็นดนตรีเล่นสดนะคะ เป็นดนตรีพื้นบ้านค่ะ
เอียเอิงเอิง เอิง เอิง ยังเอ๋ยสยังลอยังเอ๋ยนาสย ยัง ยังเอ๋ยสยังลอยังเอ๋ยสยัง จอยจะเนียงปรับบางประบานโจลโจลาบู โอนมาโจลบู เอีย เอ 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 เอ
ก็จบแล้วนะคะ ขั้นตอนก็จบพิธีสู่ขวัญเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเป็นวันแห่นะคะ เป็นวันที่ 13 เมษายนนะคะ เราก็เตรียมผ้าป่านะคะ เตรียมผ้าป่าครอบครัว ตามกำลังศรัทธาค่ะ เตรียมไว้เดี๋ยวจะไปแห่พร้อมกับขบวนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มตั้งขบวนกันเลยค่ะ รอพระฉันเสร็จแล้ว แล้วก็เริ่มตรงศาลาประจำหมู่บ้านนะคะ ขบวนเริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มออกสตาร์ทนะคะ สังเกตว่ายังเรียบร้อยอยู่นะคะ ว่า เพิ่งจะเริ่มมีคนนำหน้าก็ ยังไม่กล้าเต้นนะคะ ยังดูเรียบร้อยกันอยู่ค่ะ อากาศอบอ้าวนะคะกำลังร้อนค่ะช่วงนี้ เตรียมร่มเตรียมหมวกกันให้พร้อมนะคะ ยาหม่องยาดมค่ะ มาแล้วค่ะ หลานชายเตรียมพร้อมค่ะ เตรียมวอร์มอุ่นเครื่องก่อนค่ะ เดี๋ยวรอดูอาการว่าจะเดินได้กี่กิโลนะคะ รอบหมู่บ้านนะคะวันนี้ ช่วงที่รอก็วัยรุ่นถ่ายรูปรอก่อนนะคะ ข้างหลังก็สาวซ้ำน้อยนะคะ ช่วงที่แห่จะถ่ายให้ดูแค่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ ก็ดูแค่บรรยากาศนะคะ เหมือนทั่วๆไปแหละค่ะ วัยรุ่นก็เต้นกันสนุกสนานนะคะ ทั้งคนเฒ่าคนแก่ก็เต้นรำกันได้ค่ะ เริ่มขบวนแล้วนะคะ เริ่มเต้นเริ่มอะไรกันมาแล้วค่ะ ยังไม่โหดนะคะ ช่วงนี้ยังไม่โหดค่ะ เป็นช่วงกำลังวอร์มเครื่องนะคะ เริ่มสตาร์ทครั้งแรกก็จะวอร์มเครื่องกันหน่อย เดี๋ยวอีกประมาณสัก100เมตรนี่ก็ น่าจะเครื่องแรงแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงเช้านะคะ คือเริ่มเข้าโบสถ์ก็ประมาณตีสี่ครึ่งนะคะ หลังจากบวชเณรเสร็จแล้วก็จุดนี้จะเป็นบวชพระนะคะ ออกจากประตูโบสถ์ก็จะโปรยทานนะคะ แล้วก็ใส่บาตรนะคะ แล้วก็จะไปฉันเช้านะคะ ตอนนี้รอโปรยทานกันก่อนนะคะ รอเก็บเหรียญเก็บทานกันนะคะ
เอาหาแล้วเก็บ โอ้ย ลงหัว
ดวงยืมบ้านแต่ลูกอมเลย อย่าลุกที่นั่งที่เดียวเลย ลุกไปทำไม
ได้ลูกอมนี่แหละ
โอ้ลูกบองบ้านแต่ลูกอมดิ
โอ้ย โอ้ย โดนหัว เหยียบ เอาลูกอมนี่แหละกินง่ายดี
ได้แต่ลูกอม
เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึกนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาฉันเช้านะคะ ทั้งพระเก่าและพระบวชใหม่แล้วก็เณรด้วยนะคะ อาหารก็จะเป็น ญาติโยมนะคะ ญาติพระญาติเณรนำมาช่วยกันนำมาจากบ้านนะคะ มาถวาย
พระภิกษุสามเณรรวมถึง
ตอนนี้จะเป็นพิธีปิดนะคะ
เนี่ยหลายรุ่นเนาะ
เป็นอาจจะมีท่านนายอำเภอมา
58 รุ่นเนี่ยจิ๊บ
ปิดพิธีนะคะ
500รูปเนี่ยก็เคยอยู่ร่วมโครงการแต่ก่อนอำเภอปราสาทอยู่300 400 500โยมลังกระสอบนะ
สำหรับงานบวช
เนาะ
พระเณรภาคฤดูร้อนของปีนี้ก็
ลูกไปรวยบุญรวยอ่อน โยมเจ้าภาพ
สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ สวัสดีค่ะ